นี่ครับตัวอย่างครับ หน้าเว็บไซต์ที่เชื่อมต่อไปยังบล็อกเชนของระบบ OX Cash นะครับคุณสามารถเข้าไปดูผังองค์กรของตัวเองได้ คุณสามารถที่จะเข้าไปดูรหัสของใครก็ได้ในโลกนี้ ว่าเขาได้เงินเท่าไหร่มีโครงสร้างเท่าไหร่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ คุณสามารถเข้าไปดูได้นี่เบอร์หนึ่งเป็นไง เบอร์หนึ่งของโลกคือบริษัทนะครับตอนนี้รายได้เท่าไหร่นี่ผมแคปมาก็คือ2ล้านกว่าดอลนะครับคูณ2เข้าไปกว่านะครับ นี่ได้เท่านี้เห็นเลย เห็นเป็นปัจจุบัน real time ด้วยโครงสร้างเป็นยังไงมีคนกี่คน แล้วก็เบอร์หนึ่งประเทศไทยเป็นไงบ้างเข้ามามีเงินเท่าไหร่ ได้เงินเท่าไหร่เข้าไปดูนะ หรือว่าคนที่กำลังพูดอยู่นี้มีเงินเท่าไหร่นี่วันที่ผมทำคลิปนี้ สไลด์ตัวนี้เมื่อ 2-3 วันที่แล้วมั้งนะครับมีเท่านี้เดี๋ยวเราไปดูของจริงว่าตอนนี้มันได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสรุปความว่า OX Cash นะครับ คือระบบผลิตเงินด่วนอัจฉริยะ ผลิตเงินตรอน <laughs> ที่ใช้ทุนน้อย น้อยจริงๆครับตอนนี้แต่อีกไม่นานอาจจะเยอะเพราะว่าค่าของเหรียญมันขึ้นตอนนี้มันกำลังจะขึ้นนะครับจาก2บาท5สตางค์ตอนนี้เป็น10 20 ตังค์แล้วครับ ใช้ทุนน้อยแต่จ่าย 100% ครับ จ่ายทันทีอุ้ยนี่ชอบมากเลยครับ เข้าไปปุ๊บออกมาปั๊บเข้าสตังค์เข้ากระเป๋าทรอนลิงก์โปรทันทีครับ มีความปลอดภัย 100% ไม่ต้องกลัวเว็บปิดครับเพราะมันอยู่บนบล็อกเชนครับระเบิดนิวเคลียร์มามันยังอยู่ได้เลยครับ เพราะว่า ยกเว้นว่าดาวดวงจันทร์วิ่งมาชนโลกโลกพังพินาศนะครับอาจจะอันนั้นอาจจะหมดครับหมดทั้งคนด้วย ตรงไปตรงมา น่าเชื่อถือ ที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมาบล็อกเชนคือระบบที่มีความปลอดภัยน่าเชื่อถือที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมานะครับ OX Cash คือ Decentralized Smart Contract Network ครับ ต่อไปนะครับผมก็จะพาไปดูของจริงกันบ้าง นะครับตามไปด้วยแผนเพราะนี้ต้องพูดเหมาเพราะว่าสารวัตรยุทธวันนี้ติดภารกิจนะครับผมจะต้องมาทำหน้าที่แทน2ข้อด้วยกันนะครับ ผมจะพาไปดูระบบ Back Office แบบ กระชับกระชับนะครับนะเข้าไปที่ เว็บไซต์ ox.cash นะครับ ox.cash เข้าไป พอเราเข้ามานะครับเราจะเจอ ระบบนี้ระบบสมาชิกนะครับเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นเดี๋ยวผมให้ดูที่เว็บไซต์บริษัทก่อนนะครับที่เว็บไซต์ของระบบก่อนนะครับ ไปที่ ox.cash นะครับ นี่ครับ เข้ามานะครับเราก็จะเห็นข้อมูลที่เป็นภาษากลางคือภาษาอังกฤษนะครับให้เราสามารถที่จะส่งสื่อตัวนี้ให้กับคนทั้งโลกได้นะครับ Decentralized Networking Protocol on Blockchain Tron Blockchain แค่คำพูดคำเดียวข้างบนเนี่ย คนที่ทำ Network และเข้าใจเรื่อง Blockchain นะคุณก็กระโดดเข้ามาทั้งโลก นะครับ นี่ครับสามารถเข้าไปดูได้นะครับมันเป็น international community ครับสังคมที่ระดับนานาชาตินะครับ เรียกว่า global decentralized economy ecosystem เป็นธุรกิจโอ้ระดับ global ที่ไม่มีศูนย์กลางนะข้อมูลอยู่ตรงนี้นะครับเข้าไปดูได้นะครับเป็นข้อมูลพื้นฐานสำหรับคนที่เข้าเราส่งลิงก์เนี่ยกระเป๋าอันนี้ให้เข้าดูนะครับนะทีนี้ในส่วนของการเข้าไปในระบบหลังบ้านนะครับหรือระบบสมาชิกก็กดปุ่มล็อกอินเข้ามานะครับ มันจะมีทางเข้าอยู่2ทางนะครับทางนี้ ทางนี้นะครับทางนี้คืออะไร ทางนี้คือเข้าไปดูรหัสของเจ้าของเครื่องคอมพิวเตอร์ เจ้าของเครื่องมือถือ ที่จะเข้าไปใช่ไหมฮะทางนี้ ทางนี้คือเข้าไปดูข้อมูลสาธารณะ ซึ่งเป็นข้อมูลสาธารณะที่ผมเชื่อนะคนที่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะทำกี่ปีก็ตาม คุณไม่มีโอกาสรู้ข้อมูลเหล่านี้เพราะอะไรครับเดี๋ยวผมพาไปดูผมจะพาไปดูตรงนี้ก่อนนะครับ ข้อมูลสาธารณะคืออะไรบ้าง คุณอยากรู้ว่าเบอร์หนึ่งของโลก ตอนนี้ ได้รายได้เท่าไหร่ก็ดูได้ครับ นี่ครับ 2,190,270 เหรียญ TRX ครับ แนะนำได้กี่คนนี่ไง88คนโครงสร้างเป็นยังไงมีกี่รอบแล้วไซเคิลนี่ไงครับนี่ เขาเปิดไปกี่แพ็กเกจแล้วเปิดไป15แพ็กเกจแพ็กเกจที่3ล้านก็เปิดไปแล้วแต่ยังไม่มีคนเพราะว่ามันยังกำลังสร้างอยู่ที่แพ็กเกจที่200,000นะ200,000คนที่จะไป3ล้านคนแรก ติดกับบริษัทอาจจะเป็นคุณก็ได้ หรือติดกับผู้พัฒนาไม่ใช่บริษัทนะครับโทษที อาจจะเป็นคุณก็ได้ถ้าคุณอัพไป3ล้านคนแรก ก่อนผม ก่อนโค้ชยุทธหรือก่อนคนไทยทั้งหมดคุณกระโดดขึ้นไปติดนี่แหละครับเบอร์ต้นเลยใครมาตามทีหลัง ฮิวได้คุณหมดเลยครับ แม่เจ้า นะดูเพื่อวางแผนครับ อยากจะรู้ว่า ใครบ้างล่ะ คนไทยคนแรกที่เข้ามาเราก็รู้รหัสเท่าไหร่ครับนี่อาจจะเป็นรหัสนี้มั้ง253เข้าไปดูสิ เข้ามาคนแรกคนไทยเมื่อ1 เดือนที่แล้วครับใช่ป่ะ ผมพิมพ์ถูกป่ะเนี่ย รหัสเท่าไหร่เนี่ย253ถูกไหมแป๊บ เดี๋ยวนะครับ
352
พิมพ์ผิด <laughs> โอ้โหผมแกล้งทำผิดดูซิว่าใครโฟกัสบ้างนะครับรู้สึกว่าท่านผู้กองมั้งเสียงผู้กองใช่ไหม352โอ้โหครับพิมพ์ผิดตกใจหมดเลย คนไทยคนแรกครับ คนไทยคนแรกที่ลงทะเบียน OXCASH ต่อจากรหัส ทีมพัฒนารหัสที่6ถ้าผมดูไม่ผิดนะครับผมเข้าไปดูเห็นหมด รหัสที่6นะครับ ก็คนไทยคนแรกครับ เข้ามาประมาณ1เดือนกับ2วันนะมั้งถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้โครงสร้างเป็นยังไงอ๋อเขาเปิดกระเป๋ามาถึง 25,000 รายได้เป็นไงบ้าง นี่ไงครับ 280,000 500,000 กว่าบาทด้วยเวลาเพียงเดือนที่1ครับ โอ้โห 500,000 กว่าบาทเดือนที่1อยากรู้ว่าคนนี้มีรายได้เท่าไหร่ครับไม่มีปิดบังครับพวกคุณเข้าไปดูได้หมดแหละครับ นี่คนนี้ครับ2686ใครไม่รู้ดู คนนี้ หน้าคุ้นๆนะเหมือนกับคนแนะนำผมนะครับ นี่ครับดูครับ มีรายได้เท่าไหร่โอ้โหนี่ครับ 85,260 เหรียญทำมากี่ปีกี่ชาติเนี่ยทำมาประมาณ15วันครับ อะไรที่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ15วัน ทำไมไม่ได้เยอะเพราะมันเป็นเครื่องผลิตเงินด่วนไงครับระบบบล็อกเชนครับมันเร็วเหมือนกับสายฟ้า มีคนเยอะไหมนิดเดียวครับเนี่ยแค่เนี้ย ไม่ต้องมีเป็นหมื่นเป็นแสนครับ ผมทำธุรกิจหนึ่งครับ ทำมา5เดือนครับมีเงินมีคน200,000กว่าคนครับอู้มันเยอะจริงๆครับ แต่ที่นี่ครับคนยังไม่ถึง30เลยแต่ละผังเนี่ยได้มาแล้วครับเนี่ยเกือบ200,000แล้ว นะเอาดูอีกรหัสหนึ่งก็แล้วกันนะดูรหัสคนนี้ อยากดูเหมือนกันผมก็อยากดูเหมือนกันนะครับ รหัสคนที่ เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนี่ครับนี่ครับ ว้าว ได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย นี่82730คนนี้ทำแค่10วันนะเนี่ย วันนี้วันที่11 82730ว้าวใกล้เคียงกับ8282686แล้วใกล้เคียงเลย นี่ครับมีคนเยอะเท่าไหร่นิดเดียวแค่นี้เนี่ยแค่นี้ ได้มาเท่าไหร่นี่ โอ้160,000เกือบ170,000แล้วครับโอ้โห พรุ่งนี้น่าจะ200,000นะครับ อะไรจะขนาดนั้น นี่คือความโปร่งใส เพราะนี่คือบล็อกเชน มันต้องเปิดเผยตรวจสอบได้แบบนี้นะครับ ฮะเป็นไงครับพี่น้องครับ สุดยอดไหม คร่าวๆต่อไปนะครับก็คือเราสามารถเข้าไปดูนี่ผังองค์กรของเรานะครับแผนรายได้โครงสร้างผังต่างๆเป็นยังไงบ้างแต่ละผังแต่ละผังเดี๋ยวเราไปดูเรื่องแผนอีกทีหนึ่งว่าผังนี่มีความหมายอย่างไรนะครับนี่ครับเราสามารถเข้าไปดูอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากให้ดูก็คือ ตัว Smart Contract ครับ อยู่ด้านล่างครับ Smart Contract ครับตัวนี้ครับ Smart Contract คือสัญญาอัจฉริยะตรงนี้คือเลขที่สัญญาอัจฉริยะของ OXCASH นะครับ พอกดเข้ามานะครับมันจะมาโชว์ที่นี่ครับหน้านี้คือหน้าของ บล็อกเชนของ Smart Contract ของ Tron อยู่บล็อกเชนของ Tron เป็น Smart Contract ของโทษทีเป็น Smart Contract ของ OXCASH อยู่บนบล็อกเชนของ Tron นะครับ นี่ดูตรงนี้ครับชื่อมันครับ OXCASH OXCASH นะครับ ดูตรงนี้ครับ มัน create on คือเกิดขึ้นเมื่อไหร่ สร้างขึ้นเมื่อไหร่ วันที่1ธันวา65 64ครับ64นะครับ ก็คือปีที่แล้วนำมาถึงนี้ก็3เดือนกว่านะครับ อันนี้คือที่เกิดมา แล้ว smart contract ตัวนี้นะครับ มันทำงานยังไง ที่จริงมันมีหน้าที่แค่2อย่างโดยหลักๆนะครับ หน้าที่อันที่1คือจ่ายเงิน หน้าที่อันที่2คือ จัดวางองค์กรครับ มันทำหน้าที่แบบนี้นะครับ หน้าที่จ่ายเงินเป็นไง เอาหน้าที่วางองค์กรเป็นไง เวลาเราสมัครเราทำได้แค่ว่าเราเป็นผู้แนะนำส่วนการวางระบบมันจะวางให้เองจากซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวา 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 แค่นั้นเองครับ อยู่ใต้ใครก็อยู่คิดคอมมิชชั่นไป แล้วมันทำหน้าที่จ่ายเงินครับ มันไม่ใช่พนักงานนะครับ แต่มันเป็น AI ที่มันจ่ายเงินให้กับคนที่เกี่ยวข้องที่นำเข้ามาตามระบบที่เขียนไว้ แบบตลอด 24 ชั่วโมง ดูสิครับเนี่ย ตัวเลขวิ่ง เป็นนาทีนาทีเลยครับ อันนี้มันเพิ่งเริ่มเลยครับ คนไทยรู้จักมีกี่คนนะครับ มันเพิ่งเริ่ม แล้วมันยังเป็นนาทีครับ ถ้ามันอยู่สักปีหนึ่งนะครับ ตรงนี้มันจะวิ่งจนคุณต้องลายตาต้องปิดตาไม่ดูนะครับ มันจะวิ่ง เพราะคนเป็นล้าน จะเข้ามาใช้สร้างเงิน เพราะเขายังไม่รู้เขาถึงไม่มาครับ เขายังไม่รู้จักบล็อกเชนเป็นส่วนใหญ่ ไปดูนะครับว่านี่คือคนสมัครใหม่แพ็กเกจ200นะครับ สมัครใหม่เพียบเลยครับ มีคนอัปเกรดด้วย นี่อัปเกรดมานี่3,200อะไรนะครับ นี่เข้าไปดู เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าเมื่อมีคนสมัครเข้าลงทะเบียนซื้อแพ็กเกจเข้ามา ตัว smart contract ทำงานยังไง กดเข้าไปดูแพ็กเกจนี้ครับ แพ็กเกจนี้3,200ตรอนครับ3,200ตรอน ใครเป็นเจ้าของ เจ้าของคือคนนี้ครับเนี่ย คนนี้ TQ เนี่ยคือเจ้าของ TQZ ลงท้ายด้วย ZE นะครับ ไม่รู้ใครครับ รู้แต่ว่านี่คือเจ้าของเงิน 3,200ตรอน เพราะฉะนั้นคนที่สมัครเข้ามาในระบบบล็อกเชนเนี่ยบล็อกเชนมันไม่ต้องการรู้ว่าคุณชื่ออะไร เลขประชาชนอะไรไม่ถาม มันถามแต่ว่าคุณมีกระเป๋าตังค์รหัสอะไรบอกมาหน่อย ทำไมมันต้องถามหากระเป๋าตังค์ระบบนี้ ระบบ OXCASH มันถามหากระเป๋าตังค์เพราะว่าคนเข้ามาเดี๋ยวเขาโอนตังค์ให้ โอนยังไงดูนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ5บรรทัดเนี่ย ตรงนี้ครับ คนที่เข้ามาเนี่ยซื้อแพ็กเกจ3,200ปุ๊บเข้ามา smart contract เห็นปุ๊บ จ่ายให้กับผู้แนะนำครับ ทันทีครับ 40% ตึ๊บไปเลยครับ 1,280 เหรียญ นี่คือรหัสผู้แนะนำ TMR และที่เหลือล่ะ 60% จ่ายให้ใคร จ่ายให้คนที่คนนี้ไปอยู่ใต้น่ะ รหัส ชั้นที่1 TDR 5% จ่ายให้กับคนชั้นที่2คนที่อยู่2ชั้นขึ้นไปน่ะ อีก 10% 320 เหรียญ จ่ายให้กับคนที่อยู่ชั้นที่3อีก640 เหรียญจ่ายให้กับคนอยู่ชั้นที่4อีก800 เหรียญดูสิครับ ปรากฏว่าไอ้ชั้นที่3เนี่ยกับชั้นที่1เนี่ยรหัสเดียวกันเลยกระเป๋าเนี่ยกระเป๋าเงินเดียวกันครับ แสดงว่าไอ้คนแนะนำเนี่ย นอกจากจะได้ 40% แล้วนะครับ คนนี้มาอยู่ใต้เขาชั้นที่ 3 เขาได้อีก 20% เอา 640 บวก 1,280 กลายเป็นเท่าไหร่ครับ 1,920 เหรียญจากการขายแพ็กเกจ 3,200 โอ้โห 65% นะครับ สุดยอดไหมคุณแนะนำเอง แล้วเขาอยู่ใต้องค์การของคุณ1 ใน 4คุณจะได้รับผลตอบแทนที่มากเหลือเกิน ไม่มีเหลือในระบบเลย เพราะมันไม่มีคนกลาง